ประกาศว่าจะไม่รับงานวงการแล้วอะครับหมอ
ฮะเดี๋ยวดิอย่าปั่นดิอย่าปั่นดิไม่ใช่
จะเบาลงจะเบาลง
เดี๋ยว คือปีก่อนๆนะจะแบบทำงานหนักมากทั้งสองอย่างเนาะทั้งเป็นหมอด้วยทั้งทำงานในวงการอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ดูแลตัวเองกับครอบครัวเท่าที่ควรอะไรเงี้ยแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าอายุเรามากขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นปีนี้เป้าหมายของเจ๊ก็คือทุ่มเทในการที่เราจะเริ่มใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการมากขึ้นคือสมัยก่อน priority ของเราอาจจะเป็นงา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 นมาก่อนทุกอย่างเสมอแต่ทุกวันนี้เจ๊จัดเวลาไว้ให้กับที่บ้านเจ๊เลยหรือว่ากิจกรรมที่เจ๊ชอบทำไม่งั้นเรารู้สึกว่าใช้ชีวิตว่าแบบคนเรามักจะคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวรอเกษียณก่อนรอ60ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทำสิ่งที่เราชอบอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ปีนี้เจ๊จะไม่อยากรอคำนั้นแล้วว่าเฮ้ยฉันจะต้องรออันนั้นคือตอนนี้จะจัดเวลาสำหรับกิจกรรมหรือสิ่งที่จะต้องการในปีนี้ที่ผ่านมาคุณพ่อจะป่วยด้วยแล้วจะก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบดีจังที่เราได้แบบได้ดูแลเขาเพราะสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เราเรียนอยู่หรือทำอะไรอยู่บางทีคนที่บ้านป่วยเนี่ยเรายังไม่รู้เลยเขามาบอกเราทีหลังหลังจากที่เขาผ่าตัดไปเสร็จแล้วหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นปมในใจของเราแต่พอตอนนี้เราเหมือนเรามีเวลาที่จะดูแลเขามากขึ้นหรือว่าเราให้เวลากลับบ้านไปกินข้าวกับเขามากขึ้นหรือว่าเอาเขามาเป็น priority แรกเงี้ยจะรู้สึกสำคัญเพราะว่างานเจ๊บอะอยู่กับฉุกเฉินนึกออกไหมเจ๊เห็นคนที่เสียชีวิตทุกวันแล้วก็มันเป็นสัจธรรมมนุษย์อะวันหนึ่งจะก็ต้องตายวันหนึ่งคนที่เจ๊รักก็ต้องตายอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เรายังมีกันอยู่อะเราก็ควรใช้เวลาที่มีอยู่ด้วยกันให้ดีที่สุดอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอทำงานนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวรอเก็บเงินให้ได้เท่านี้เท่านั้นก่อนที่จะไปหาคนที่เรารักหรืออะไรเงี้ยจะว่ามันถึงเวลาที่บางทีเราประมาทไม่ได้คือคุณพ่อจะมีเส้นเลือดโป่งพองที่เส้นเลือดหัวใจแต่ว่าก็คือได้อาจารย์ที่โรงพยาบาลรามาก็ช่วยดูแลเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือแข็งแรงปกติแล้ว ก็ช่วงนั้นก็คือเป็นห่วงแหละแล้วก็คือจะเชื่อว่าพวกโรคภัยไข้เจ็บอะมันไม่ใช่มีครั้งเดียวไงอีกหน่อยมันก็เป็นเรื่องประจำที่มันจะต้องเข้ามาอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ที่เขายังแข็งแรงอยู่เราก็อยากใช้เวลาที่มีคุณภาพชีวิตด้วยกัน
คือตอนนี้ใช้ชีวิตได้ปกติ100%
100% 100%แข็งแรงมากก็กลับไปออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ได้แล้วค่ะช่วงก่อนเนี้ยที่เป็นโควิดใช่ไหม3 ปีจะรู้สึกว่าเหมือนอยู่ดีเวลาเราหายวับไปเลยอะแล้วจะก็ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนนะตอนนั้นจะรู้สึกว่าก็คือตอนนั้นอะชีวิตของจะเหมือนมีแต่โรงพยาบาลแล้วกลับบ้านโรงพยาบาลกับกลับบ้านจนจะไม่ได้คิดอยากจะเที่ยวหรืออะไรเลยอะแล้วพอดีช่วงประมาณปีก่อนอะค่ะจะได้ไปเหมือนดำน้ำแล้วเหมือนมันช่วยเปิดโลกอีกอันหนึ่งให้กับเจ๊ว่าเฮ้ยมันยังมีสิ่งที่น่าสนใจอย่างอื่นที่นอกจากงานกับบ้านของเรานะยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่เราอยากจะทำอะไรเงี้ยเจ๊ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาที่เราจะต้องเริ่มใช้ชีวิตที่เราอยากจะใช้แล้วกับคนที่เรารักมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเจ๊ก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะวันไหนคือบางคนเนี่ย แบบรอว่าจะเที่ยวตอน50 60แต่วันนั้นเราอาจจะไม่มีแรงแบกถังไม่มีแรงแบกกระเป๋าหรือว่าเดินอย่างมีความสุขแล้วอ่ะคือเอาง่ายๆแค่ตอนนี้35 ปีเจ๊ก็เที่ยวไม่เหมือนตอนเด็กๆแล้วอ่ะแบบสมมติตอนเด็กๆเราจะต้องเที่ยวแบบรวบทริปอ่ะนึกออกปะฉันต้องไปทุกที่ทุกวันนี้ไป2ที่ก็เหนื่อยแล้วอ่ะเจ๊ยังคุยกับเพื่อนกับแฟนที่ไปด้วยกันเลยว่าเราเที่ยวไม่เหมือนมาก่อนแล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้โชคดีที่เรายังคิดได้ว่าเราจะใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการแล้วเราก็โชคดีที่เรา อยู่ในจุดที่เราสามารถที่จะเลือกในสิ่งที่เราอยากทำได้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ
งานยังจะรับอยู่
รับคือเรารับอยู่เพราะว่าเราก็ต้องใช้เนาะเงินก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราเหมือนดำรงชีวิตได้อยู่ในไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการแต่ว่าเราก็อาจจะต้องดูมากขึ้นว่าเอ้ยอันนี้โอเคอันนี้มีเวลาพอหรือเปล่าหรืออันนี้เบียดเวลาครอบครัวหรือเวลาที่เราจะไปทริปตรงไหนหรือเปล่าเราก็อาจจะเลือกเวลาของเราเป็นสำคัญก่อนจะให้เวลาตอนนี้จะให้ความสำคัญกับเวลามากเพราะว่าเงินเราหาได้แต่เวลาเราหาไม่ได้นะมันไปแล้วมันไปเลยอ่ะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็คือรับงานนะทุกคนไม่ใช่ไม่รับงานแต่อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมให้เรามีเวลาทำสิ่งที่เราทำอย่างเช่นช่วงก่อนเนี่ยจะไม่เคยมีเวลาได้ออกกำลังกายอย่างจริงจังอ่ะทุกวันนี้สามารถเซตวันออกกำลังกายให้ตัวเองได้แล้วว่าเฮ้ยฉันอยากออกจันทร์พุธศุกร์หรืออะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนจะเซตเวลาอย่างงี้ไม่ได้เลยต้นปีนี้เป็นศักราชใหม่ที่จะเริ่มแบบปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตไม่งั้นทุกคนสัมภาษณ์จะเจอจะแบบทุกคนที่ทำงานอาจจะรู้ว่าเฮ้ยนี่เพิ่งออกจากเวรมาไปวิ่งงานต่อหรือทุกคนจะเจอจะง่วงตลอดเวลาไม่เคยเจอเวลาที่แบบไม่ง่วงหรือว่าได้นอนเต็มอิ่มเลยอะไรอย่างเงี้ย แย่ลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะช่วงก่อนหน้านี้ก็คือทำงานจนร่างกายมันฟ้องเนาะก็เป็นโรคที่แบบว่าไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องมาเจอเพราะว่าจะเป็นหมอฉุกเฉินเนาะเจ๊ก็คิดว่ามันเป็นโรคที่ธรรมดาเวลาเราเจอคนไข้เป็นแพนิคอย่างเงี้ยวันหนึ่งจะที่เป็นหมอ ที่เคยรักษาคนไข้อย่างเงี้ยมาเป็นเองแล้วก็วินิจฉัยตัวเองด้วยว่าเป็นแพนิคแต่เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ในจุดนั้นก็คือรู้ว่าไม่ตายแต่ว่ามันเป็นภาวะที่แบบมันทำให้จะไม่กล้าขึ้นเครื่องบินหรืออะไรอย่างงี้ไปสักพักเลยแต่ว่าพอการดำน้ำมันทำให้จะเอาชนะความกลัวตรงนั้นได้มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่เราจะต้องกลับมาดูแลตัวเองแล้วแหละที่จะหาหมอนะเขาบอกว่าตัวกระตุ้นของเจะคือพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็เหมือนสุขภาพมันฟ้องอ่ะมันออกมาทุกครั้งที่จะอดนอนปุ๊บอ่ะจะมีอาการแล้วด้วยจะว่าด้วยวัยที่มากขึ้นด้วยแหละก็เราใช้ชีวิตอย่างเงี้ยสมัยก่อนทุกคนจะบอกว่าจะเป็นทหารหญิงนอร์เวย์ได้ว่าจะอดนอนได้72ชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยแต่วันหนึ่งร่างกายมันไม่ไหวแล้วมันฟ้องแต่ละคนมันฟ้องในหลายหลายแบบเนอะบางคนสุขภาพกายแต่ของเจี๊ยบเนี่ยก็คือสุขภาพใจหรือว่าอย่างเงี้ยมันฟ้องออกมาเลยอยู่ดีเรารู้สึกว่าเฮ้ยหายใจไม่ออกขึ้นมาแล้วก็รู้ด้วยนะว่าไม่เป็นอะไรไม่ตายแต่ว่าคนที่เป็นโรคนี้จะรู้ว่ามันควบคุมอะไรไม่ได้เลยถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่จะพักผ่อนน้อยหรือดูแลตัวเองไม่พอมันก็จะมีอาการตอนนี้ก็ใช้ยาใช้อะไรอย่างนี้ในการช่วยเวลาอยู่ห้องฉุกเฉินเนี้ยจะเจอคนที่มาด้วยอาการแพนิคเยอะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่โรคที่เราแค่ฟังว่าไอ้แพนิคเป็นโรคธรรมดาใครก็เป็นอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ถ้าคุณไม่เป็นคุณไม่รู้หรอกว่าความทรมานของมันตอนที่มีอาการเป็นยังไงก็ทำให้จะเข้าใจคนไข้มากขึ้นว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราก็เป็นได้แล้วก็เป็นโรคที่ เฮ้ยมันไม่สนุกเลยนะที่เป็นอะไรเงี้ยก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เจอภาวะแบบนี้เนาะแล้วก็มันจะดีขึ้นแน่นอนขอให้คุณหาปัญหาที่มันสร้างให้คุณเกิดแล้วก็แก้ปัญหาตรงนั้นแล้วก็ดูแลร่างกายดีๆอย่าปล่อยปละละเลยค่ะ